การเป็นทัพหน้า การเป็นทัพหน้าในสังคมของพวกคุณนั้น หมายถึงการที่พวกคุณจะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว แต่พวกคุณก็ยอมที่จะแบกรับความท้าทายนี้เอาไว้ แม้ว่าพวกคุณจะรู้สึกถึงความกลัวที่ผุดขึ้นมาจากข้างในอยู่ก็ตาม แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่พวกคุณจะรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้าง เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ของพวกคุณ แต่อย่างไรก็ตาม จงอย่ายอมให้ความกลัวมาหยุดยั้งพวกคุณได้ ซึ่งฉันก็มั่นใจว่าพวกคุณจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน พวกคุณได้เดินตามกระบวนการของตัวเองมานานแล้ว ก้าวทีละก้าว ทีละก้าว และตอนนี้พวกคุณก็พร้อมแล้วที่จะเดินก้าวต่อไป เมื่อครั้งที่ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สังคมของพวกคุณถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและความกลัวอยู่นั้น ความไม่รู้ได้กลายเป็นความผาสุกสำหรับประชาชนมากมายไป แต่ว่าจงอย่ากลัว เพราะว่าการเลื่อนระดับขึ้นของพวกคุณได้รับการยืนยันแล้ว และพวกคุณก็กำลังยกระดับขึ้นความสั่นสะเทือนของตัวเองไปพร้อมๆกับการยกระดับขึ้นความสั่นสะเทือนของคนอื่นๆอยู่ การที่เป็นผู้นำทั้งหลายมักจะรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่าพวกคุณอยู่ที่หัวแถว และพวกคุณก็คือหนึ่งในผู้ชี้นำให้กับคนอื่นๆ พวกคุณคือหน่วยลาดตระเวนที่ต้องเดินนำหน้าไปก่อน เพื่อไปค้นหาเส้นทางที่ดีที่สุด และที่รักจงจำไว้ด้วยว่าคนแรกจะต้องเป็นคนสุดท้ายเสมอ เหมือนอย่างที่กัปตันจะเป็นคนสุดท้ายเสมอที่จะทิ้งเรือไป เมื่อเรือกำลังล่ม และพวกคุณก็เคยจมลงไปพร้อมกับเรือนั้นมาแล้ว ในสมัยแอตแลนติส ที่ตอนนั้นดาวเคราะห์โลกไม่สามารถที่จะเลื่อนระดับขึ้นไปได้ แต่ว่าคราวนี้เมื่อพวกคุณได้พากันกลับมาเพื่อช่วยเหลือไกอา ในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของเธอ ในครั้งนี้แล้ว พวกคุณและหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดิน คนอื่นๆจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นอีกแล้ว และแม้ว่าหลายๆครั้ง พวกคุณอาจรู้สึกเปล่าเปลี่ยวและเหน็บหนาวอยู่บ้าง แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องปกติของช่วงเริ่มต้นของกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นนี้ ที่มันมักจะเป็นแบบนี้นั้นเสมอๆ เพราะอันดับแรกความมืดมนจะต้องได้รับการเผชิญหน้าซะก่อน ก่อนที่แสงสว่างจากภายในของพวกคุณจะสามารถขยายให้เจิดจรัสยิ่งขึ้นได้ ชาวอาร์คทูเรียน